หนึ่งเพลงเพราะที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้มาในแบบฉบับของเสียงหวานๆของสาวเท่นะฮะหลายคนคุ้นเคยครับทั้งในส่วนของซิงเกิลก่อนนั้นก็ดี หรืออาจจะเป็นในส่วนของโฆษณานะครับวันนี้มาแล้วนะครับในซิงเกิลล่าสุดที่ชื่อว่าข่าวร้ายหรือเปล่านะครับผมหมายถึงสาวหล่อสาวเท่ที่ชื่อว่าน้องนานสุนันทาอยู่นิยมอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 เสียงหล่อมากอ่ะคือแบบเสียงแบบหล่อแล้วก็หวานด้วยในตัว
เดี๋ยว เสียงเขาหวานแต่ว่าหน้าเขาเท่
อ๋อเหรอใช่ใช่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 17
17 ค่ะ
17 birthday ย้อนหลังนะครับ
ขอบคุณค่ะโอ้ยน่ารักมากเลย
เพราะว่าน้องเกิดวันที่ 1 กุมภาพั
ถูกต้องนะฮะ
นธ์ Happy Birthday Happy Birthday เอาเยอะไป
ก็ถือว่า โอ้ย ไม่ใช่วันเด็กวันเกิดอย่างนี้นะฮะ
เอาละค่ะ แหมเห็นบอกว่าน้องนันเนี่ยถือว่า
ถามก่อน
ประกวดมาหลายเวทีมาก เดินสายอยู่ในวงการนี้มานานมากแล้วเหมือนกันนะคุณ
ถามถึงเรื่องของความฝันดีกว่าว่าเอ๊ะเราตอนเด็กๆเนี่ย มีคนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรนานตอบว่าอะไร
ตอบว่าอยากเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกแบบนักอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าค่ะ
ฮะ
คือดูทีวีพวก National อะไรเงี้ยเยอะแบบเป็นพวกสารคดีสัตว์ป่าสัตว์โลกเยอะ
สารคดี
แล้วก็ชอบเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย
แล้วทำไมหนูมาจับไมค์ทำไมฮะ
อ่ะแล้ว ใช่
แล้ววันหนึ่งก็
มันเปลี่ยนมาจับไมค์ซะงั้น
คิดว่าอันนั้นมันยาก ไปหน่อย
อืม
ครับ
นะคะแล้วก็เปลี่ยนความฝันไปเรื่อยๆเราก็ฝันเป็นเด็กทั่วไปที่มีความฝันเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
ก็เปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่จนวันหนึ่งก็อย่างตอนเด็กๆก็จะมีโอกาสได้เข้ามาทำงานในวงการเช่นถ่าย
ๆ
ครับ
โฆษณาถ่ายแบบเดินแบบ
อืม
เล่นละครอะไรเงี้ยอยู่ในสาย
เห็นบอกว่า
โอ้
นี้
เยอะมากเลยนะคะ คือถ่ายโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์มาก็เยอะ10 กว่าตัว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผ่านเวทีการประกวดมาก็เยอะด้วย
มันก็เลยอาจจะซึมซับ
ใช่
เล่นละครด้วย
ตรงนี้มากกว่าใช่
ละครเลยเล่นด้วยเหมือนกัน
เล่นค่ะ
เล่นเป็นตัวอะไรอะอยากรู้
ก็เล่นหลายหลายตัวอยู่ <laughs> ก็เป็นเด็กเด็กๆเนี่ยก็จะเล่นเป็นเหมือนแบบ
<laughs>
เป็นเพื่อนนางเอกบ้างเป็นเพื่อนนางเอก
เพื่อนนางเอก ไม่อยากจะคิดเลย
ผมยาวเล่นวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เอาผมยาว
อ๋อ
แล้วก็พอโตขึ้นพอช่วงแบบพอผมสั้นแล้วก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบแอบรักนางเอกก็มี
อือฮึ
หรือจะเป็นตัวร้ายก็มีบู๊อะไรอย่างเงี้ยก็หลากหลายบทบาทนี่ค่ะโอ้โหดำมากตอนนั้นนะ
ครับ
นี่
คะ
โอ้ยตาย
คือผมยาว
โอ้โหความดำมีอยู่จริงนะตอนนั้น
รู้ไปตากแดดที่ไหนมาคะน่ะ
เอาตอนนั้นเป็นนักว่ายน้ำค่ะด้วยตอนนี้ขาว
อ๋อเหรอ
นี่สาวหวานสาวหวาน
แล้วเห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวก่อน
สองรูปนี้เปลี่ยนแปลงนะ
เดี๋ยว
นักว่ายน้ำที่ว่านี่คือเป็นทีมชาติป่ะหรือว่า
ไม่ค่ะก็เป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กๆเนี่ยขี้โรคคุณพ่อก็เลยแบบ
ชอบไปว่ายก็ไปให้ไปว่ายน้ำ
ก็เลย ลงน้ำเลยทีหนึ่ง
ก็ดูจากทรงสิร่างกายนี่แบบเป็นนักกีฬาเลย
ใช่
สูงใหญ่สูงใหญ่นิดนึง
ถูกต้อง
นี่แล้วเป็นสาวหวานคือแบบเป็นสาวผมยาวหน้าหวาน
ผมยาวผมยาวแต่ก่อนใช่ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆก็มาหั่นผมตัวเองซะแล้ว ทำไมล่ะ
เป็นสาวเท่ซะงั้น
อ๋อเป็นสาวเท่เลยอ่ะ
ทรงขัดใจแม่นะคะแต่ว่าอุ้ยมีรูปนี้ด้วยโอ้แรงมากนะคะ
อือฮึ
เอามาหมดเลยนี่นานแล้วเนี่ย
ถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนอันนี้นะคะ
แต่เมื่อกี้ผ่านๆโอ้พี่ก้องนะ
อันนี้โฆษณากับพี่ก้องใช่ค่ะ
โอ้ยน่าอยู่
เป็น
นี่ตอน
เหมือนกันเนอะ
ขนม
เด็กๆอยู่เลย
ใช่เด็กเด็กประมาณตอนนั้นอายุประมาณ15อะไรเงี้ย รูปนี้ผ่านไปเลยได้ไหมคะดำมากเลยไม่น่าจะพูดเล่นค่ะ
<laughs> นะฮะเวลาผ่านไปนะฮะต้องบอกว่าความชัดเจนก็คือความเท่รวมทั้งเป็นไอดอลที่หลายคนชื่นชอบถามถึงบทบาทล่าสุดกับการร้องเพลงนี้กดดันไหมกับการเอาเพลงที่ฮิตดังๆมาร้องอีกทีหนึ่งโดยเฉพาะเพลงนี้ของพี่ป้อมกับพี่โต๊ะ
ก็กดดันนะคะเพราะว่าเพลงเก่าเนี่ยคือหมายถึงว่าเพลงของพี่โตร้องไว้ดีมากอยู่แล้วในสไตล์ของพี่โตพี่ป้อมอะไรเงี้ยคือซึ่งก็จะแบบ แมนแมนคุยกันเฮ้ย อย่าเครียดนะเราอยู่ข้างๆนายนะอะไรเงี้ยถ้าแปลความหมายอะไรเงี้ยพอเราเอามาปรับเป็นตัวเราที่ แทนตัวเองเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองในเนื้อหาในเพลงที่เราต้องเวลาร้องเพลงเนี่ยบางคนจะคิดว่าก็แค่ร้องแต่จริงๆนักร้องคือคนที่สื่อสารนะคะมันก็เหมือนศาสตร์การแสดงศาสตร์หนึ่งที่อยากให้คนดูอยากให้คนที่ฟังเข้าใจแล้วว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่
เรารู้สึกยังไง
ใช่ก็ต้องปรับเป็นในแบบของนั้นก็เลยเป็นอะคูสติกค่ะ
ครับผมพูดถึงเพลงของพี่ป้อมพี่โต๊ะหลายๆเพลงโดยเฉพาะอีกเพลงหนึ่งก็พูดลอยๆ
ใช่
พี่บอยก็เอามา cover
ใช่ค่ะ
ของเราไปเป็นซิงเกิลที่ไหนละต่อจากโปรเจกต์นี้
เป็นซิงเกิลต่อจากของพี่บอยเลยค่ะคือในอัลบั้มนี้ต้องบอกก่อนว่า Acoustic Union เนี่ยเป็นอัลบั้มที่อาจจะเหมาะกับไว้สวัสดีปีใหม่อะไรเงี้ยไว้ฟังบนรถอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นรวมเพลงเพราะของสหภาพดนตรี แต่ว่าจะมีแค่2เพลงเท่านั้นที่เอามา cover ใหม่ก็คือพูดลอยๆแล้วก็ข่าวร้ายหรือเปล่า
ถูกต้อง
แล้วข่าวร้ายหรือเปล่าเนี่ยพอเนื่องจากว่าต้นฉบับทำไว้อย่างดีมากแล้วพอมาเป็นฉบับของเราเองมี feedback กลับมาเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนก็จะพูดว่าจริงๆถ้าปิดตาแล้วก็ฟังอย่างเดียวเนี่ยมันจะดีมากเลยมันจะเหมือนว่า
ต้องปิดตาด้วยใช่ไหม
มันจะเหมือนว่าได้อารมณ์
เฮ้ยแต่เสียงเพราะมากอ่ะ
หวานกินใจ
ขอบคุณค่ะจริงๆต้องบอกว่าเป็นคน เนื้อแท้จริงคนร้องเพลงแบบนี้อยู่แล้ว
หวาน
มันติดร้องเพลงสวยอ่ะเขาเรียกว่าเป็นภาษาคือแบบร้องสวยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้ว่าฟังแล้วก็สวยอ่ะฟังไปแล้วก็คนนี้ต้องสวย
แล้ว feedback ดีไหม
ขอโทษจริงขอโทษจริงค่ะ
ดี
<laughs> ขอโทษจริงที่สวย
ที่ ไม่สวยตามคาดนะคะ
แล้ว feedback ดีไหมคะ
เออ
ดีค่ะก็ต้องบอกว่ามันก็มีกลุ่มแฟนคลับที่เขาเหนียวแน่นใน AF อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆบ้านที่ยังคงอยู่กับเราแล้วก็เลือกที่จะ support เราไปเรื่อยๆเวลามีผลงานเพลงอะไรออกมาเงี้ยก็จะเห็นเพลงตัวเองละติดชาร์ตในแบบดาวน์โหลดใน
ครับ
iTunes ตลอดอย่างเงี้ยช่วง
ครับผม
อ๋อ
แรกๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ว
เดี๋ยวคงได้ฟังกันเพลงนี้เดี๋ยวคงได้ฟังกัน่แต่ไหนๆก็มากับเรื่องราวของความรักและแอบถามความรักส่วนตัวนิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้างความรัก
อยาก ใช อืม
ก็ดีค่ะ happy ใช่กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นคนที่เรารู้สึกดีด้วยทุกๆคนอะไรเงี้ยคือเหมือนกับชีวิตมันลงตัวมากขึ้นบางคนบอกว่าให้ปีนี้นันชงคือเป็น
อืม
กาแฟหรืออะไรฮะชา
ขอบคุณมากค่ะ
ชงก็หมายถึงว่าดวงปีนี้อาจจะไม่ดีหรือเปล่า
หนูจะ ไม่
ไม่คิดเลยว่าจะเล่นอย่างเงี้ย
ลงไว้อะไรเขา
พี่ขอโทษ
จริงๆเราก็แบบตกใจไง
นิดนึงไหม ตกใจ
พี่ขอโทษหนูชงกี่เปอร์เซ็นต์
75
มันมีชง 100%
อ๋อ
ใช่
50% 75
75%
ใช่
แล้วเจออะไรบ้างไหมคะ
ก็ฟาดเคราะห์ไปแล้วตกบันไดค่ะ
ตกบันไดไป
10 ขั้นไถพรืดลงมา
ฮะ
หนูธรรมดา
แล้วเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะเป็นแผลอยู่เลย
หนูธรรมดาค่ะพี่ชง 100% ค่ะ
จริงเหรอคะโดนอะไรมาเรียกคะ
หัวฟาดพื้นค่ะ คิ้วแตกค่ะแต่ผ่านมาแล้วแล้วก็สะเดาะเคราะห์ไปแล้ว
โอ้ย เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนสะเดาะเคราะห์ไปใช่
ถึงว่าหน้าเขาก็เลยเยินเลยนะคะ
อ๋อตอนนี้คือยังเป็นอยู่ ขอโทษหนูขอโทษหนู
ขอบคุณนะครับนานขอบคุณครับนาน
อ่ะเล่นกันเองเลยนะคะ
ต้อง
เอาอย่างนี้
เอาเข้าเรื่องของน้องเขาต่อดี
ส่งจริง
ถูก
กว่า
ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนกับว่าเราคิดว่ามันชงอะไรเงี้ยเราก็ทำบุญเยอะขึ้น
ต้องเดี๋ยวแล้ว ครับ อือฮึ
แล้วในมุมมองนั้นคิดว่าในขณะที่เรามองว่าเฮ้ยตัวเองชงอะแต่จริงๆแล้วปีนี้ก็เป็นปีอีกปีหนึ่งที่ดีนะผู้ใหญ่ให้
ที่ดี
จริง
โอกาสทำงานนู่นนี่นั่นเยอะแยะแล้วก็คือมีหลายๆอย่างเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหนังด้วยละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบ happy ทั้งชีวิต
ก็แสดงว่าเป็นเรื่องชงดี
งานแล้วก็ใช่
ครับผม
ส่วนตัว
แล้วอยากรู้
แล้ววันนี้ก็ครับ
เพราะว่าพอตัดผมสั้นปุ๊บจากสาวหวานปุ๊บแล้วก็มาเป็นผมสั้นแบบนี้เรื่องความรักคือหลายคนต้องแบบจะมองหรือเปล่าว่าเป็นทอมไหม
ก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะชอบตอบว่าด้วยความที่เราอะเข้าใจว่าการเป็นทอมเนี่ยมันน่าอายเด็กๆ
อืม
อือฮึ
ประมาณประถมอะไรเงี้ยเราก็จะโอ๊ยไม่เราไม่ได้เป็นทอม
อืมอืมอืม อืม
วันหนึ่งเราก็เคยคบกับพี่คนหนึ่งรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชาย
อืม
แล้วก็เขาเป็นคนดีมากเลยอะแต่เขาอาจจะดีเกินไปหน่อยเราอาจจะ
อืม
อืมคำนี้อีกแล้วดีเกินไป
ชอบแบบสาย dark ไปหน่อยอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเป็นแบบนี้มันเป็นตัวเองที่สุดแต่นั้นรู้สึกว่าจริงๆแล้วพอโตขึ้นก็ทำให้รู้ว่าเพศเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวกำหนดว่าความรักจะเป็นยังไง
ครับผม ครับ ถูกต้อง
คือสุดท้ายความรักก็คือใครก็ได้เพศไหน
ก็คือไม่ปิดกั้น
ครับ
ก็ได้แต่ขอให้รักกันก็พอ
โอ้แจ่มเลยนะฮะเอางี้พูดถึงวันนี้มากับช่วงเวลาดีๆครับกับเทศกาลตรุษจีน
โอ้โห อืม
ถือว่าวันนี้มาพร้อมกับอั่งเปาเพลงเพราะละกันจะได้ฟังปิดท้ายกันกับข่าวร้ายหรือเปล่านะฮะแต่ก่อนจะได้ฟังให้ฝากผลงานก่อน
ได้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพลงข่าวร้ายหรือเปล่านะคะในอัลบั้ม Acoustic Union นะคะซึ่งก็จะเป็นการรวมเพลงเพราะๆของสหภาพดนตรีนะคะค่ายใหม่ของพวกเรานะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ดอกจัน492 222 โทรออกแล้วก็กด43นะคะหรือว่าจะเป็นทาง iTunes Deezer KKBox Click Play ก็ได้นะคะแล้วก็คอยอัปเดตผลงานนั้นได้ตลอดนะคะผ่านทั้ง Instagram นะคะแล้วก็ Twitter นะคะที่ @theconando ค่ะ
โอเคเรามาปิดท้ายกันนะฮะกับอั่งเปาที่น้องนันนำมาฝากเราเป็นเพลงเพราะเต็มหูเต็มซองแน่นอนนะฮะกับเพลงนี้ข่าวร้ายหรือเปล่าครับเชิญครับ
นานเหลือเกิน ที่ย้ำใจให้ลืมเรื่องเก่า รักของเรา จบลงที่จากลา จบกันไปตรงนั้น ก็ไปซะเลยดีกว่า อย่าโทรมาหาให้คิดถึงอีก เธอโชคดี ได้พบเจอกับใคร คนหนึ่ง ที่แสนดี ให้เธอได้ทุกอย่าง แต่ได้ข่าวเธอวันนั้น เธอเหมือนดูเลือนลาง กับคนที่เธอเคยคิดว่าดี เธอมีข่าวร้ายหรือเปล่า ว่าเขาทิ้งเธอจากไป อย่าให้มีข่าวร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดึงใจ ฉันยังคงเหมือนเดิมรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ ยอมรับใจ ยังคิดถึงแต่เธอเหมือนเก่า แม้ว่าเรา จะไม่ได้พบกัน ฝากจากใจของฉัน ขอให้รักคงมัน อยากให้เธอนั้นมีวันที่ดี เธอมีข่าวร้ายหรือเปล่า ว่าเขาทิ้งเธอจากไป อย่าให้มีข่าวร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดึงใจ ฉันยังคงเหมือนเดิมรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ เธอมีข่าวร้ายหรือเปล่า ว่าเขาทิ้งเธอจากไป อย่าให้มีข่าวร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดึงใจ ฉันยังคงเหมือนเดิมรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ